ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์แรกของปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบหก มันไม่ใช่แค่ข่าวอุบัติเหตุหรือข่าวการเมืองธรรมดา แต่มันคือ Operation Absolute Resolve หรือปฏิบัติการเด็ดหัวมาดูโร ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบหก ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่น เสียงไซเรนดังระงมไปทั่วทำเนียบมิราฟลอเรส ในกรุงการากัส หน่วยรบพิเศษของสหรัฐที่ไม่มีใครคาดคิดว่า กล้าบุกทำลายอธิปไตยของประเทศอื่นอย่างโจ่งแจ้ง ได้เข้าควบคุมตัวประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร และภริยาเซเลีย ฟลอเรส ท่ามกลางเสียงปืนที่ดังสนั่น นี่คือจุดเริ่มต้นของโดมิโนตัวแรกที่ล้มลง และส่งผลกระทบไปถึงกรีซที่อยู่ห่างออกไปอีกซีกโลกหนึ่ง ปฏิบัติการ Absolute Resolve และข้อหา Narco Terrorism ทำไมต้องเป็นมาดูโร และทำไมต้องเป็นตอนนี้ สหรัฐโดยการนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศกร้าวว่า สหรัฐจะไม่ทนต่อระบอบเผด็จการที่อาศัยน้ำมันและยาเสพติดเลี้ยงตัวอีกต่อไป อัยการสูงสุดแพมบอนดี้ได้เตรียมเอกสารฟ้องร้องหนากว่าพันหน้า โดยมีข้อหาหลักคือ การก่อการร้ายค้ายาเสพติด หรือ Narco Terrorism แต่เราต้องมองลึกลงไปครับ เวเนซุเอลาคือประเทศที่มีน้ำมันสำรองอันดับหนึ่งของโลก การที่ทรัมป์สั่งบุกครั้งนี้ เขาอ้างว่าเพื่อนำเสรีภาพกลับคืนมา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ประกาศส่งบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่เข้าไปบริหารจัดการทันที นี่คือประเด็นที่ทำให้โลกแตกออกเป็น สาม ฝ่าย ฝ่ายประณาม ฝ่ายสงวนท่าที และฝ่ายสนับสนุน เรามาดูฝั่งที่โกรธจัดกันก่อนครับ รัสเซียและจีนซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของเวเนซุเอลา วลาดิเมียร์ปูตินออกมาประณามว่านี่คือ armed aggression หรือการรุกรานด้วยอาวุธที่ป่าเถื่อนที่สุด ส่วนฝั่งยุโรปอย่างฝรั่งเศสและเยอรมนี กลับมีท่าทีที่ซับซ้อนกว่านั้น พวกเขาไม่ได้ดีใจที่มาดูโรถูกจับ แต่เขากลัวว่าบรรทัดฐานนี้จะถูกนำไปใช้ที่ไหนต่อ และที่สำคัญที่สุดคือ ท่าทีของประเทศไทยเราครับ กระทรวงการต่างประเทศเลือกเดินหมากสายกลางอย่างระมัดระวังที่สุด โดยเน้นที่การปกป้องพลเรือน เพราะเรามีคนไทยและธุรกิจในลาตินอเมริกาที่ต้องดูแล การวางตัวของไทยในครั้งนี้ถือว่าท้าทายมาก เพราะเราต้องรักษาความสัมพันธ์ทั้งกับสหรัฐที่เป็นพันธมิตรทางทหาร และจีนที่เป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจ ปริศนาฟ้าปิดที่กรีซ หลุมดำกลางเมดิเตอร์เรเนียน ในขณะที่เวเนซุเอลากำลังวุ่นวาย จู่ๆเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้า นาทีของวันเดียวกันนั่นเอง ประเทศกรีซ น่านฟ้า เอฟ ไอ อาร์ Athens ก็ถูกสั่งปิด เครื่องบินกว่า เจ็ดสิบห้า เที่ยวบินเคว้งคว้าง สื่อรัฐบาลอ้างว่าวิทยุสื่อสารล่ม แต่อย่างที่ผมบอกครับ ในฐานะที่เราเป็นนักวิเคราะห์ เราเชื่อเรื่องบังเอิญน้อยมาก ทำไมกรีซถึงปิดน่านฟ้า คำตอบอยู่ในจุดยืนของกรีซครับ กรีซคือที่ตั้งของฐานทัพซูดาเบย์ของสหรัฐ การปิดน่านฟ้าครั้งนี้ คือการสร้างพื้นที่สีเทา เพื่อให้กองทัพอากาศสหรัฐ สามารถเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน บี ยี่สิบเอ็ด Raider หรือระบบขีปนาวุธไปยังจุดยุทธศาสตร์ที่อาจมีการตอบโต้จากฝ่ายรัสเซีย โดยที่สายตาของชาวโลกผ่านแอปติดตามเครื่องบินมองไม่เห็น ยิ่งกว่าน้ำมัน คือขุมทรัพย์ทองคำและแร่เปลี่ยนโลก เรามักจะถูกทำให้เชื่อว่าเวเนซุเอลามีดีแค่น้ำมัน แต่ความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ ดินแดนแห่งนี้ซ่อนสิ่งที่เรียกว่า อาโคมิเนโรเดลออริโนโก หรือแนวเมืองแร่ออริโนโก ซึ่งมีพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศเบลเยียมทั้งประเทศ ภายใต้ผืนผ่าแห่งนี้คือขุมทรัพย์ทองคำที่ยังไม่ได้ขุดขึ้นมา ซึ่งคาดการณ์กันว่าอาจมีมูลค่าสูงถึงหลายแสนล้านดอลลาร์ ทำไมทองคำถึงสำคัญในวันที่คริสตศักราช สองพันยี่สิบหก ในวันที่ความเชื่อมั่นต่อเงินดอลลาร์สั่นคลอน และโลกแบ่งฝ่ายขั้วชัดเจน ทองคำคืออาวุธเดียวที่ใช้คานอำนาจทางการเงินได้ครับ รัฐบาลมาดูโรใช้ทองคำเหล่านี้ในการแลกเปลี่ยนอาวุธและอาหารกับรัสเซียและอิหร่านมาโดยตลอด การที่สหรัฐบุกเข้ามายึดหัวหาดในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่มาเอาน้ำมัน แต่เป็นการมาอายัดคลังทองคำที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงขั้วตรงข้ามอย่างเบ็ดเสร็จนั่นเองครับ สงครามโคแทนและแร่หายาก หมากเด็ดตัดหน้าจีน นอกจากทองคำแล้ว เวเนซุเอลายังเป็นแหล่งสะสมของโคแทน หรือทองคำสีน้ำเงิน แร่นี้คือวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ในการผลิตชิปเซ็ต สมาร์ทโฟน และระบบนำวิถีของขีปนาวุธที่แม่นยำที่สุดในโลก ปัจจุบันจีนครองตลาดแร่หายากของโลกไว้เกือบเบ็ดเสร็จ แต่การตรวจพบแหล่งโคแทนมหาศาลในเวเนซุเอลาทำให้เกมเปลี่ยนครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รู้ดีว่าหากปล่อยให้จีนเข้ามาทำสัมปทานแร่ในเวเนซุเอลาต่อ สหรัฐจะพ่ายแพ้ในสงครามเทคโนโลยีทันที ปฏิบัติการ Absolute Resolve จึงเป็นการคว่ำกระดานครั้งใหญ่ สหรัฐต้องการควบคุมแหล่งโคแทนนี้ เพื่อใช้เป็นฐานผลิตเทคโนโลยีในยุคคริสตศักราช สอง พันยี่สิบหก ต่อไป โดยไม่ต้องง้อ supply chain จากเอเชียอีกต่อไปแล้ว นี่คือเหตุผลที่ทำให้การปิดน่านฟ้าที่กรีซมีความสำคัญ เพราะมันคือการสร้างเส้นทางลับในการขนส่งแร่เชิงยุทธศาสตร์เหล่านี้ กลับไปยังห้องแลบในอเมริกา โดยไม่ให้เรดาร์ของใครตรวจพบครับ ความน่ากลัวที่สุดที่ซ่อนอยู่ใต้ดินของเวเนซุเอลาคือยูเรเนียมและทอเรียมครับ มีรายงานข่าวกรองระบุว่า พื้นที่ทางตอนใต้ของเวเนซุเอลาอาจเป็นแหล่งยูเรเนียมที่ยังไม่ได้สำรวจที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง และที่ผ่านมามีความพยายามส่งมอบแร่เหล่านี้ให้กับประเทศที่สหรัฐจับตามองเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ การบุกจับตัวนิโคลัส มาดูโรและภริยาเซเลีย ฟลอเรส วันที่ สาม มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบหก จึงถูกตีความว่าเป็นปฏิบัติการชิงตัวประกันและทรัพยากร เพื่อป้องกันไม่ให้แร่กัมมันตรังสีเหล่านี้ หลุดไปอยู่ในมือของกลุ่มก่อการร้าย หรือรัฐบาลขั้วตรงข้าม ที่พร้อมจะเปลี่ยนมันเป็นอาวุธทำลายล้างสูง การที่กรีซยอมเลี่ยงปิดน่านฟ้าเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการของสหรัฐ ก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโล่ป้องกันนิวเคลียร์นี้ด้วยเช่นกัน โลกในวันนี้จึงไม่ได้สู้กันที่ปลายปืนครับ แต่สู้กันที่ว่าใครจะเป็นเจ้าของธาตุที่ทรงพลังที่สุดบนตารางธาตุครับ เหตุการณ์ที่กรีซและเวเนซุเอลาคือบทเรียนราคาแพงว่าในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบหก ความปลอดภัยของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลคือเรื่องสำคัญที่สุด หากระบบวิทยุสื่อสารของประเทศหนึ่งสามารถล่มได้ทั้งประเทศ พร้อมกัน นั่นหมายความว่าไม่มีที่ไหนในโลกที่ปลอดภัยจากการโจมตีทางไซเบอร์ การที่ทรัมป์เลือกหักดิบ และมีพันธมิตรอย่างกรีซคอยสนับสนุนในเงามืดนั้น คือสัญญาณว่าระเบียบโลกเก่าที่เน้นการทูตแบบประนีประนอมได้จบลงแล้ว ต่อจากนี้คือยุคของใครเร็วกว่า ใครแรงกว่าคือผู้ชนะ เราต้องจับตากันต่อไปว่า หลังจากน่านฟ้ากรีซเปิดขึ้นอีกครั้ง จะมีเครื่องบินรบแปลกหน้าโผล่ไปที่ไหน หรือจะมีผู้นำประเทศไหนถูกรวบตัวเป็นรายต่อไป เรื่องราวทั้งหมดนี้คือความซับซ้อนของโลกในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบหก ที่เราต้องศึกษาและเตรียมรับมือครับ ไม่ว่าความจริงจะเป็นเรื่องวิทยุเสีย หรือจะเป็นเรื่องการซ่อนกองกำลังทางอากาศ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ น่านฟ้าอาจจะปิด แต่ตาของโลกต้องเปิดกว้างเสมอ ถ้าหากท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วย ช่องจะอยู่รอดก็ยอดติดตามกับยอดชมนี่แหละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.